สวัสดีค่ะ ลัคนาราศีมิถุนมาแล้วค่ะ คลิปคำทำนายในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ดูดวงไพ่ยิปซีนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดไพ่ทำนายดวงกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างในเดือนนี้นะคะ ลัคนามิถุนนะคะ ในรอบคำทำนายนี้แม่หมอจะบอกว่า มันมีความอึดอัดนะคะ ทั้งเรื่องของการงานเรื่องของที่บ้านครอบครัวของคุณด้วยนะคะ เออ นะคะ มันมีลักษณะแบบนี้นะคะ มันมีไพ่แปดดาบค่ะ ขึ้นตำแหน่งของคนรักคู่ครอง ตำแหน่งของ บ้านเรือน แล้วก็การงานของคุณนะคะ เออ ในช่วงนี้ก็ระมัดระวังนิดนึง ถ้าเป็นเรื่องของการงานนะคะ ระวังความผิดพลาดในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆนะคะ ระวังถูกใส่ร้ายป้ายสีนะคะ มีเรื่องทะเลาะขัดแย้งกับที่ทำงานนะคะ ถูกคนติชินินทากล่าวร้ายในทางที่ไม่ดีนะคะ สำหรับคนลัคนา ราศีมิถุนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวดาวประจำตัวของคุณจะย้ายราศีนะคะ เข้าสู่ราศีสิงห์ในช่วงปลายๆเดือนนะทุกคน ก็จะไปเล็งกับดาวพระราหูนะ ช่วงนั้นก็ให้ระมัดระวังค่ะ ช่วงปลายๆเดือนให้ระมัดระวังเรื่องของเอ่อการทะเลาะขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะ เจ้านายหัวหน้านะคะ แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของการมีปากเสียงคดีความต่างๆด้วยนะคะ สำหรับคนลัคนาราศีมิถุนนะคะ การงานแม่หมอมองว่ายังมีความอึดอัดอยู่นะ ยังมีความอึดอัดอยู่นะคะ หรืออาจจะโดนคนแบบพูดจาติฉินนินทาใส่ร้ายป้ายสีในทางที่ไม่ดีด้วยต้องระวังนะคะ ส่วนเรื่องของการเงิน การเงินยังมองว่ามีทิศทางที่ดีอยู่นะสำหรับคนลัคนาราศีมิถุนนะคะ พฤหัสทับลักษณ์ก็จะมีโชคมีลาภอยู่นะคะ อาจจะมีโชคจากคู่ค้าคู่สัญญา คนรักคู่ครองก็ได้นะคะ ทุกคนนะคะ แล้วก็ มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้ซ่อมบ้าน สำหรับคนลัคนามิถุนนะ ซ่อมบ้านปรับปรุงบ้านที่อยู่อาศัย บ้านเรือนที่อยู่อาศัยตอนนี้คุณจะรู้สึกว่าเอออยู่แล้วมันไม่มีความสะดวกสบายมีความอึดอัด อาจจะมีการแบบ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบ้านที่อยู่อาศัยก็ได้เหมือนกันนะคะสำหรับคนลัคนาราศีมิถุนนะคะ ไพ่อนาคตขึ้นเป็นไพ่ Wheel of Fortune มีเกณฑ์ที่จะได้บ้านได้รถได้ที่ดินนะคะสำหรับคนมิถุนนะคะ ส่วนเรื่องของความรักความรักเป็นยังไงสถานะคนโสดนะคะ สถานะคนโสดช่วงนี้มันมีความอึมครึมอึมครึมมีความไม่ชัดเจนค่ะนะคะอืม สถานะคนโสดถ้ามีคนเข้ามาในช่วงนี้ให้ให้เช็คดีๆนิดนึงนะคะเออให้เช็คดีๆนิดนึงแบบมันจะมีทั้งฝ่ายเราแล้วก็ฝ่ายเขานั่นแหละที่มันแบบมีความลับต่อกันนะคะเออถ้าเป็นคน ถ้าเป็นคนโสดลัคนาราศีมิถุน ช่วงนี้คุณจะมีความสุขกับการได้พูดได้คุยกับคนนู้นคนนี้เยอะแยะมากมายที่เข้ามานะคะสำหรับคนมิถุนนะคะ คุณก็แบบหลายๆคนคนโสดเนาะก็อาจจะแบบกำลังมองหาคนที่แบบ เข้ากับคุณได้ที่สุดอะเออ ที่ใช่ที่สุดสำหรับคุณแหละในช่วงนี้นะคะ อารมณ์ก็เลยแบบรู้สึกแบบ แปรปรวนรู้สึกแบบไม่ค่อยมีความเสถียรเท่าไหร่เออถ้าดูจากหน้าไพ่นะคะเออแต่เราแบบ อยากหลุดพ้นจากตรงเนี้ย ไม่อยากโสดแล้วบางคนบางท่านเนาะเอออยากหลุดพ้นจากตรงเนี้ยนะคะ อยากมีใครสักคนที่เข้ามาทำให้เรารู้สึกดีมีความสุขอะไรประมาณนี้นะคะอืมจริงๆบางคนนะอาจจะคุยมากกว่าหนึ่งนะถ้าดูจากหน้าไพ่อะอาจจะมีคนคุยๆเยอะแยะมากมายนะคะ คือแนวๆว่าอยากหาความมั่นคงให้กับชีวิตนะคะสำหรับคนโสดลัคนาราศีมิถุนนะคะ แต่ทีนี้ไพ่ออกมาเตือนนะ ไพ่ออกมาเตือนว่าการที่คุณแบบ คุยหลายๆคนนะคะ แล้ว หนึ่งในนั้นน่ะเขาอาจจะมีความจริงจังจริงใจกับคุณนะคะ แต่เราอาจจะแบบไม่ได้แบบโฟกัสมากมายในเรื่องของความ จริงจังในเรื่องของความสัมพันธ์เออมันก็เลยอาจจะทำให้มีปัญหาได้ค่ะนะคะ มันมีไพ่สี่เหรียญขึ้นเป็นไพ่ของอดีตนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของความรักเนี่ย มันจะออกแนวค่อนข้างเห็นแก่ตัวนะคะ คือ คนนี้ก็จะคุยคนนั้นก็ไม่ปล่อยแนวแนวนี้นะคะ เออ ก็ต้อง เตือนคนลัคนาราศีมิถุนไว้นะคะ ในเรื่องของ อ่าการทำอะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้คนบางคนเข้าใจผิด นะคะ หรือทำให้คนที่เข้ามาคุยกับคุณรู้สึกอึดอัด รู้สึกว่าเราเออไม่ไม่มีความจริงใจกับเขาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ อืม ก็ต้องเตือนตรงนี้นะคะ แต่ทีนี้มันก็จะมีทั้งสองมุมนั่นแหละนะคะ ในส่วนมุมของเขาที่เข้ามาเนี่ย คุณก็ต้องเช็คดีๆด้วยว่าเขามีใครหรือเปล่านะ เพราะว่าในตำแหน่งของคนรักมันขึ้นเป็นไพ่แปดดาบค่ะนะคะ ก็ถ้ามีเข้ามาแล้ว เขาอาจจะมาแนวๆแบบว่ามีลับลมคมในนะคะ จริงๆแม่หมอเคยดูให้หลายคนนะไพ่แปดดาบขึ้นมา บางคนจะทายว่าเออไม่ได้มีอะไรเขาเครียดเขาวิตกกังวลไม่ใช่นะ เปิดไพ่ไปเรื่อยๆเนี่ยจะเจอเลยนะว่าไพ่แปดดาบเนี่ยมันคือคนที่มีพันธะผูกมัดนะคะ ดังนั้นไพ่ที่อยู่ข้างๆเขาเห็นไหมมันเป็นไพ่สี่เหรียญอืม มันเหมือนกับคนนี้ก็คุยอีกคนก็ไม่ยอมปล่อยนั่นแหละนะคะ ดังนั้นก็เช็คดีๆในเรื่องของความสัมพันธ์ในช่วงนี้สำหรับคนมิถุนนะคะ เกณฑ์ของการเจอคู่เจอคนที่ศีลเสมอเสมอกันยังมีอยู่ เพราะว่าพฤหัสยังทับลัคนาของคุณนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเจอคนดีๆเข้ามาค่ะนะคะ ก็เรียกว่าดูๆไปก่อนได้ค่ะสำหรับคนมิถุนไม่ต้องรีบร้อนนะคะ เกณฑ์นี้ก็จะยังอยู่ไปจนถึงวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ หลังจากวันที่ หนึ่งแล้วก็ ดาวพฤหัสก็จะย้ายราศีเข้าสู่ราศีกรกฎในวันที่สองตุลาคมนะคะทุกคนนะคะ ช่วงนั้นดาวพฤหัสก็ยังให้คุณกับคุณอยู่นะ คนลัคนาราศีมิถุน พฤหัสจะจรเข้าเรือนการเงินนะคะ ทีนี้เออ ก็จะทำให้คุณแบบมีโชคมีลาภจากในเรื่องของเงินเงินทองทองก็ได้นะคะ แต่ก็มีเกณฑ์ที่จะ เสียเงิน หรือจ่ายไปกับเรื่องของการลงทุนเหมือนกันนะคะสำหรับคนลัคนาราศีมิถุนนะคะ เออทายแบบล่วงหน้าให้เลยนะคะ แต่ก็เป็นเกณฑ์ที่ดีอยู่นะคะสำหรับคน มิถุนนะคะ ส่วนเพื่อนฝูงนะคะ ทุกคนเพื่อนของคุณเนี่ยก็โอเคอยู่นะคะ เหมือนเหมือนเขารออะไรบางอย่าง คุณไปนัดอะไรเขาไว้หรือเปล่า หรือว่ารับปากอะไรเขาไว้หรือเปล่านะคะ เป็นไพ่สามไม้เท้านะคะ เหมือนรอ feedback อะไรบางอย่างก็ได้เหมือนกันนะคะ เรื่องของเพื่อนฝูงเนี่ยนะคะ ก็เรียกว่ามันมีเกณฑ์ค่ะ ที่เราแบบจะได้เดินทางไปพบปะเพื่อนฝูงค่ะนะคะ หรือไปเจอสังคม เจอพี่น้องค่ะในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวดาวอาทิตย์นะคะ จะจรเข้าสู่ราศีสิงห์ ในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะคะ ราศีสิงห์เป็นภพ สหัชชะการเดินทางนะคะ ก็เรียกว่าไปเจอเพื่อนฝูงเพื่อนก็จะเรียกว่าเจอสังคมที่กว้างขึ้นค่ะนะคะ มีเกณฑ์การเดินทางนะคะ ตั้งแต่ สิบเจ็ด สิงหาคมสำหรับคนลัคนาราศีมิถุนนะคะ อาทิตย์เข้าภพที่สาม ภพของการเดินทางนะคะ ส่วนวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะคะ ดาวเสาร์จะจรพักราศีเข้าสู่ราศีกุมนะคะ ถอยหลังเข้าสู่ราศีกุม ก็เรียกว่าราศีกุมเป็นภพสุภะของคุณนะ ส่วนเสาร์เป็นเจ้าเรือนในมรในภพมรณะนะคะ เข้าไปยังเรือนนี้ก็มันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้มรดกจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ จากคุณพ่ออะไรประมาณนี้นะ ได้ของเก่ามรดกตกทอดนะสำหรับคนลัคนาราศีมิถุนนะคะ มีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะ เพราะว่ามรณะเข้าสุภะค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องระวังสุขภาพ ของคุณพ่อของเราด้วยเหมือนกันนะคะ เออ นะคะ อาจจะเจ็บป่วยไม่สบายได้นะคะ แต่ดาว ดาวเสาร์ กับดาว อ่า พระราหูเป็นคู่มิตรใหญ่นะ อืม เมื่อย้ายเข้าไปคุณอาจจะได้แบบ อ่า อะไรบางอย่างที่เป็นของใหญ่ๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ อย่างเช่นมรดกตกทอดอะไรประมาณเนี้ย สำหรับคนมิถุนนะคะ ในช่วง ยี่สิบสาม สิงหาคมเป็นต้นไปนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับคนลัคนาราศีมิถุนนะคะ มองว่า เดือนนี้เป็นทิศทางที่แบบบวกในเรื่องของการเงินนะคะ ทิศทางที่บวกในเรื่องของการเงินแล้วก็ โชคลาภนะสำหรับคนลัคนาราศีมิถุน แต่ว่าเรื่องของการงานเรื่องของความรักแม่หมอมองว่า ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะนะคะ การงานนี่ก็ระวังเรื่องของ เอ่อ การถูก กล่าวร้ายนินทาในทางที่ไม่ดีด้วยนะคะเออ มีเรื่องของคดีความทะเลาะขัดแย้งกันด้วยในที่ทำงานนะคะก็ระวังด้วยนะคะ เรื่องของการได้ซ่อมบ้านซ่อมรถ เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะก็มีเกณฑ์เหมือนกันค่ะนะคะแต่ไพ่อนาคตขึ้นดีค่ะเป็น Wheel of Fortune ก็มันมีเกณฑ์จะได้ทรัพย์สินอสังหาค่ะนะคะบ้านรถที่ดินนั่นแหละสำหรับคนลัคนาราศีมิถุนนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะมีเรื่องของคดีความเรื่องอะไรเกิดขึ้นเนาะ คนลัคนาราศีมิถุนดวงก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากเพราะว่ามีดาวพฤหัส ทับลัคนาอยู่นะคะก็จะทำให้คุณแบบแคล้วคลาดปลอดภัยจากเรื่องร้ายๆนั่นแหละนะคะ แล้วก็มีไพ่ Judgment ประกบหน้ามีเกณฑ์ได้ ของเก่ามรดกตกทอดอะไรที่เป็นของเก่าๆที่ยังไม่ได้มีเกณฑ์จะได้กลับคืนนะจ๊ะ สำหรับคนลัคนาราศีมิถุนนะคะแล้วก็ได้ก็จะเป็นก้อนใหญ่ด้วยนะเพราะว่าเสาร์กับราหูเป็นคู่มิตรใหญ่นะคะอยู่ภพสุภะเนี่ยเออได้อะไรจากผู้ใหญ่หรือเปล่าก้อนใหญ่ด้วยนะ ทุกคนนะคะ แต่มันค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของบ้านรถที่ดินอสังหาเด้อนะคะ จะเป็นประมาณนี้ค่ะสำหรับคนมิถุนนะคะก็ดูเป็นแนวทางนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนะคะ คลิปนี้แม่หมอก็ขอลาไปแล้วค่ะขอท่านโชคดีมีความสุขนะคะก็อย่าลืมมาติดตามคลิปกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ